สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้
ครับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายโดยที่มีดัมเบลเพียงแค่ข้างเดียวอันเดียวเท่านั้นเองใครที่ไม่มีดัมเบลก็เป็นขวดน้ำก็ได้
ข้างเดียว ใช่ค่ะหรือดัมเบลแล้วกดน้ำไม่มีมือเปล่าเลย
นะ ครับเพราะการออกกำลังกายครั้งนี้มันก็จะได้ในส่วนของช่วงบนร่างกายของเรานะครับแล้วก็มีช่วงขาด้วยเล็กน้อยนะครับท่าที่หนึ่งกันเลยนะครับโอเคอ่ะกางขาออกเล็กน้อยนะครับเป็นหัวไหล่นะครับโอเคนะครับเอาจับดัมเบลที่หัวไว้ที่อกนะครับยืดออกไปปุ๊บบิดขึ้น กลับมาบิดกลับมาแล้วดึงกลับมาที่อกนับหนึ่งอ่านะครับเราทำแบบนี้สิบครั้งนะโอเคอ่ะไปครับผมไปปุ๊บบิด บิดกลับมานับหนึ่งดี สองกลับบิดขึ้นโอเคข้างหนึ่งสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคท่าที่สองโอเค set up เหมือนเดิมครับไว้ที่อกเราจะชูขึ้นข้างบนอ่านะครับแล้วลงมาสิบครั้งนะครับหนึ่งไปเลยครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและ สิบโอเค ท่าที่สามโอเคเราจับ set up นะครับแล้วก็วางไว้ที่ขานะครับข้างใดข้างหนึ่งก่อนเราจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงขึ้นไปข้างหนึ่งแล้วพอลงมาปุ๊บอ่าลงมาครับลงมาปุ๊บย้ายมาที่อยู่ที่ขาหนึ่งแล้วก็เหวี่ยงไปข้างหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยเราเปิดส้นเท้าด้วยเวลาเราเหวี่ยงปุ๊บเราเปิดส้นเท้าใช่ไหมเอวของเราจะมีการบิดเพราะฉะนั้นมันจะโดนตรงช่วงช่วงสีข้างเราด้วยนอกจากหัวไหล่ของเรานะครับลองดูซ้ายขวาสิบครั้งครับผมไป
เปิดส้นเท้าด้วย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและ สิบโอเค ท่าที่สี่เราจะจับดัมเบลไว้นะครับโอเคท่านี้เราจะเล่นหลังแขนโดยที่เราจะเหมือนกับโยกลงมาสั้นๆสามครั้งแล้วขึ้นไปรับเป็นนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับเอาลองดู
หนีบหนีบแขนไว้กับหูค่ะ
หนีบไว้แขนแนบแนบชิดติดหูไว้หนึ่งมันสูงสองสามขึ้นหนึ่งโอเคดีครับไปหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด จะโดนตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม เก้า สุดท้ายหนึ่ง สอง สาม สิบ ลองดูสี่ท่านะครับเราทำแบบเนี้ยนะครับก็คือเวียนไปก็คือท่าละสามเซตด้วยกันนะครับอืม
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆทำนะคะ เราก็จะสามารถทำได้ดีขึ้นเองถ้าชอบคลิปออกกำลังกายของเราสองคนนะคะ
ครับ
ฝากกด love กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้โค้ชพี่ตุ้มแล้วก็โค้ชพี่กุ้งด้วย รวมทั้งฝากกดติดตามและ Subscribe ทางช่องทาง YouTube ด้วยค่ะ
ครับผมและเจอกับเราในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย